สวัสดีครับ พามาเบิ่งครับบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับควายนอนน้ำนะครับ ผมก่อนเข้าคอกนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ ห้าโมงแลงนะครับ อยู่ที่บ้านหน้าเล่านะครับ ตำบลหนองไห้นะครับ อำเภอวาปีปทุมนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ พามาเบิ่งบรรยากาศนะครับควายเข้าคอกยามมื้อแลงนะครับ มาแล้วนะครับ ก็เป็นภาพภาพนะครับ เป็นภาพบรรยากาศนะครับ หาเบิ่งได้ยากนะครับซุมื้อนี้เพราะว่างัวควายนะครับ เริ่มเบิดแล้วนะครับ ผู้ใดมีงัวมีควายนะครับซุมื้อนี้ก็เศรษฐีนะครับ เศรษฐีในอนาคตเลยนะครับ เก็บไว้นะครับ เลี้ยงในตัวผู้ก็ขายนะครับ ตัวแม่ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ อีกจักห้าปีสิบปีนะครับ อดทนเอานะครับ เศรษฐีเลยนะครับ เศรษฐีผู้ที่มีความสุขนะครับ ได้อยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวนะครับ อยู่กับวิถีชีวิตนะครับแบบอีสานนะครับ แบบที่หลายคนอิจฉานะครับ บ่ได้ร่ำรวยเงินทองนะครับ แต่ว่าร่ำรวยความสุขนะครับ ก็หาเบิ่งได้ยากอยู่นะครับ อันนี้ก็มีหลายฝูงนะครับเนี่ยนี่ครับยามมื้อเช้าเพิ่นก็สิเอามาปล่อยนะครับ ล่ามไว้นะครับ ตัวแม่กกแม่เค้านะครับ ยามมื้อแลงนะครับก็มาลัดนะครับ เอาของไผของมันนะครับ เวลาแยกฝูงมันก็สิแยกเองเลยนะครับ เพราะว่ามันจำฝูงได้นะครับ จำฝูงจำของได้ ไปแล้วนะครับเนี่ย ลัดเอาเป็นฝูงไผฝูงมันนะครับ มันก็สิจำฝูงเจ้าของได้นะครับ ควายก็เป็นควายน้อยนะครับ บ่เกินร้อยสามสิบห้านะครับ ร้อยสาม ร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ บ่เกินร้อยสามห้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีหลายเจ้านะครับ เจ้าละ สี่ละห้าตัวนะครับ เจ้าละสิบตัวนะครับ <laughs> บายบาย โอ้ ลัดคอกไผคอกมันนะครับ มาแยกอยู่ข้างเทิง
ของเจ้าจักตัว ยืมจักตัวนะเพียง เออยืมตัวนึง เดี๋ยวปิ้งมา พยายามดัง ไปเยี่ยมจ้ะน้ำโมเนาะ เออ ไปเรื่อยไปเรื่อย โอ้มามามาเร็ว
มาอีกแล้วนะครับ
ไปยังไง
คอกสุดท้ายนะครับเนี่ย
โอ้ยโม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  โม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  เอาคือเดี๋ยวมาเลี้ยงทางพี่ป่ะนี่
มีหาตัวนะครับ
พนม พนม มีกี่ตัว มีกี่ตัว นี่สองตัวไว้ใช่ก่อน ตัวน้อยตัวใหญ่ เออไปจะเอา จะสู่ของพี่
เนี่ยมาแล้วนะครับ อันนี้มีหาตัวนะครับ เป็นตัวแม่เบิดเลยนะครับเนี่ย ขับรถมานะ นี่นะครับ ยามมื้อแลงนะครับก็มาลัดเอานะครับ คอกของเจ้าของนะครับ ยามมื้อเว็นนะครับช่วงมาปล่อยไว้สองเช้าแล้วก็เช้าแล้วก็มีเวลาว่างนะครับก็ไป เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ นะ จำได้นะครับเจ้าของก็จำได้บางคนว่า มันคือคือกันนะครับ ควายแต่ละตัวคือหน้าตาคือกันนะครับเฮ็ดจั่งใดคือจำได้นะครับมาเลี้ยงหลายหลายจั่งซี้ ว่าของไผเป็นของไผนะครับ คันเราอยู่นำมันซุมื้อนะครับ ก็คือคนนี่ล่ะ คนคือกันเป็นหยังหน้าตาคือบ่คือกันนะครับ อันนี้ก็ควายคือกันนะครับแต่ว่าหน้าตาก็บ่คือกันนะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่หาเบิ่งได้ยากนะผมว่าเพราะว่าซุมื้อนี้ก็ หายากนะครับ คนสิเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เต็มทางเลยนะครับ โอ้รถหลายนะครับยามมื้อแลง วัยรุ่นวัยรุ่นนะครับหลาย แถวบ้านผมแต่กี้ก็ส่วนมากสิเป็น งัวนะครับ ควายก็บ่ค่อยมี แต่ก็ยังได้เห็นอยู่นะครับ สมัยน้อยๆนะครับ ได้เลี้ยงนำยายอยู่นะครับ มี ยายผู้หนึ่งเลาเลี้ยงนะครับ อยู่ ข้างบ้านกันนะครับ ได้ ขี่ควายได้ย่าง เลี้ยงนำเพิ่นอยู่นะครับ ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กดติดตามนะครับ ให้ บ่าวม็อบนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม สวัสดีครับ